ประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นว่าคุณห่วยคุณไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมไม่คิดบ้างอ่ะ
คำบอกว่า
ฮะ
ผมไม่ happy กับหัวข้ออภิปรายใช่ป่ะ
ไม่แล้วเขาพูดอย่างนี้ทุกครั้งเขาพูดอย่างนี้ทุกครั้ง
อันนั้นไงโอหัง
ไม่ใช่รู้
เป็นเทวดาเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วที่บอกว่าจะตั้งหัวข้ออภิปรายจะให้กูชมมึงเหรอ นึกออกป่ะ
อะไรนะ โอหังคลั่งอำนาจอ่ะน่าจะเป็นอันนั้น
เฮ้ยแบบมันไม่มันบ้าอะพูดตรงอ่ะมันบ้ามันคนนี้คือคนบ้าคุณคิดว่าคุณเป็นใครเหรอผมไม่ happy แล้วไงวะ ฮะ
ประชาชนตอนนี้ไม่ happy กันเลย
คืออยาก ตอนนี้แค่อยากรู้ว่า
ขอโทษนะครับ ผมว่าเขาให้เกียรติคุณมากไปซะด้วยซ้ำผมบอกให้พี่ครับพี่ตั้งใจทำงานแต่พี่ทำงานเฮงซวยอะครับทำไมเราจะวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้คุณใช้เงินเม็ดเงินภาษีประชาชนอยู่นะ
อืม
คือเป็นคนมีวิธีคิดผมคิดว่ามันมีปัญหาจริงๆนะ กูตั้งใจทำงานอะขยันนะกูทำงานทุกวันเลย
วิจารณ์ไม่ได้
แต่คนไม่พอใจผมเป็นคนดีทำไมไม่มีคนชอบก็มันห่วยอะครับไม่เข้าใจเหรอฮะ
จริงๆ ไม่ ไม่ได้กำลังคิดว่าการที่จะบอกว่าคนนี้ขยันคนนี้คนดีอ่ะมันต้องให้คนอื่นพูดไม่ใช่เหรอ <laughs> ถูกว่า
นะฮะ
มันต้องเราพูดเองไม่ได้มันเหมือนเราแบบ
แกเป็นคนอย่างเงี้ย นะ
เราต้องให้หัวหน้างานประเมินอ่ะ
นี่แล้วก็
คนมีคนพูดกล่อมให้ฟังทั้งชีวิตแล้วก็บอกว่าเนี่ยโดยเฉพาะเรื่องเศรษฐกิจไม่ใช่เอาเฉพาะตัวเอง
ว่าใครก็ไม่รู้อันนี้
นะฮะอย่าปล่อยให้ลูกพรรคออกมาพูดจาเสียหายนะฮะประเด็นคือไม่ใช่เอาตัวเองทุกคนเขาต้องเอาตัวรอดเพราะอำนาจทุกอย่างไปอยู่ที่คุณแล้วคุณห่วยไงครับ
อืม
ทุกคนเขาจะเอาตัวรอดแหละครับ
อืมอืม
นะและท่านควรจะรับส้นตีนไปด้วยเยอะๆนะฮะผมพูดตรง
เดี๋ยว
นะฮะ
แล้วพลเอกประยุทธ์
คือคุณจะเป็นผู้ชายที่ไม่รับผิดชอบอะไรเลยและอวดอ้างความดีอวดอ้างตั้งใจทำงาน ทุเรศที่สุดแล้วอะ
พลเอกประยุทธ์บอกแบบนี้ด้วยอาจารย์วิโรจน์
แล้วมีมาพูดด้วยนะ ผมไม่พอใจทำไมอะเขาจะตั้งข้อกล่าวหาจะพอใจไม่พอใจเรื่องของมึงดิ
นี่เขาใช้คำพูดแบบนี้อาจารย์หัวข้อการอภิปรายค่อนข้างแรงเกินไปหรือไม่เห็นผมเป็นอะไรก็ไม่รู้มันเคยมีไหมตั้งหัว
ฮะ เห็นมึงเป็นควายไง
ก็เราจะพูดในใจคิดในใจ
เดี๋ยวใจเย็นๆค่ะเดี๋ยวโดนหมิ่นประมาท
นะ ไม่กล้าพูดพูดเลย
เห็นผมเป็น อะไรก็ไม่รู้มันเคยมีไหมตั้งหัวข้ออภิปรายแบบนี้ผมไม่แฮปปี้แต่ไปเชิดชูคนทำไม่ดีอยู่ตลอดเวลาผมมั่นใจว่าไม่มีปัญหา
นะฮะเชิดชูคนดีคืออะไร
เชิดชูคนทำไม่ดี
ทำไมเชิดชูคนไม่ดีมันก็แค่ความคิดคุณแต่ประชาชนทั้งประเทศเขาเห็นว่าคุณห่วยคุณไม่ดีอ่ะ
ไม่ใช่
ทำไมไม่คิดบ้างอ่ะ
คำบอกว่า
ฮะ
ผมไม่ happy กับหัวข้ออภิปรายใช่ป่ะ
ไม่แล้วเขาพูดอย่างนี้ทุกครั้งเขาพูดอย่างนี้ทุกครั้ง
อันนั้นไงโอหัง
ไม่ใช่รู้
เป็นเทวดาเหรอฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่แล้วที่บอกว่าจะตั้งหัวข้ออภิปรายจะให้กูชมมึงเหรอ นึกออกป่ะ
อะไรนะ โอหังคลั่งอำนาจอ่ะน่าจะเป็นอันนั้น
เฮ้ยแบบมันไม่มันบ้าอะพูดตรงอ่ะมันบ้ามันคนนี้คือคนบ้าคุณคิดว่าคุณเป็นใครเหรอผมไม่ happy แล้วไงวะ ฮะ
ประชาชนตอนนี้ไม่ happy กันเลย
คืออยาก ตอนนี้แค่อยากรู้ว่า
ขอโทษนะครับ ผมว่าเขาให้เกียรติคุณมากไปซะด้วยซ้ำผมบอกให้
จริงๆทุกอย่างตอนนี้แค่อยากรู้ว่าใครเป็นคน
คุณเป็นใครอ่ะ
เอาข้อมูลในนั้นออกมาเปิดเผยกับสื่อรายงานแบบนี้
แล้วจะใครล่ะแล้วจะใครล่ะแล้วก็คนนั้นนั่นแหละ
อยากรู้อะ ใครล่ะ
นะฮะ
ส่วนพรรคร่วมรัฐบาลนะคะที่โดนอภิปรายไม่ไว้วางใจทั้งพลังประชารัฐประชาธิปัตย์อย่างคุณไพบูลย์เองเนี่ยนักข่าวก็ไปถามว่ามีทั้งคุณสุชาติมีทั้งคุณชัยวุฒิเนี่ยถูกอภิปรายไม่ไว้วางใจเป็นยังไงบ้างต้องติวไหมคุณไพบูลย์ก็บอกว่าไม่เป็นไรหรอกทั้งสองคนก็คือ ทำการบ้านอยู่แล้วก่อนทำอะไรเขาก็ดูข้อกฎหมายอยู่แล้วก็อย่างคุณชัยวุฒิก็รอวันอภิปรายอยู่เป็นเรื่องปกติในการอภิปรายนะคะก็เตรียมตัวให้พร้อมประชาธิปัตย์เองคุณจุรินทร์ก็มั่นใจว่าคุณเฉลิมชัยตอบได้คุณราเมศก็มั่นใจว่าคุณเฉลิมชัยสามารถ
อืม
ก็แน่ดิก็คุณเฉลิมชัยไม่ทำอะไรเลยอาจจะปลูกสับปะรดอยู่แถวประจวบอยู่อย่างเดียวว่าอภิปรายทำไมเนี่ย
ตอบได้
อภิปรายทำไม
ถึงขั้นว่าอภิปรายคุณเฉลิมชัย
กระทรวงการคลังอ่ะอภิปรายสิเอาเงินไปละเลงหายไปไหนล้านล้าน
เขาให้เหตุผลของ
ใช่ใช่
น่ะ
คุณเฉลิมชัย
ใช่
จะไม่พูดถึงเลยเหรอ
เขาให้เหตุผลเรื่อง
เออเขาให้เหตุผลเรื่องกระทรวงการคลังว่าอะไรเดี๋ยวสงสัยมากเลยว่าทำไมไม่มี
อันนั้นยังไม่มีคำอธิบายนะคะแต่ของคุณเฉลิมชัยเนี่ยรู้สึกจะเป็นการปล่อยปละละเลยเห็นแก่ประโยชน์พวกพ้องแล้วก็มีเรื่อง lumpy skin อะไรทำนองนี้ค่ะ
เอาลัมปิกเออ
อ่ะโอเคถ้ามีข้อมูลก็ว่ากันไปแต่ถามว่าในทางกลับกันนะคุณชัยวุฒิผมว่าต้องโดนอยู่แล้วล่ะนะฮะ
คุณชัยวุฒิก็เป็นเรื่องของการ fake news อะไรทำนอง
แล้วคุณสุชาติคืออะไร
คือ เข้ามาได้ไม่กี่เดือนโดนอภิปรายไม่ไว้วางใจเราอะสาธุ
คุณสุชาติคือเรื่องของการปล่อยปละละเลยให้มีแรงงานผิดกฎหมายจนเกิดการระบาดโควิด
อันนั้นไม่ใช่หน้าที่ของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงแรงงานนะครับมันคือหน่วยงานความมั่นคงโดยตรงที่ต้องไปที่พลเอกประยุทธ์เพราะคุณปล่อยให้ลีกเข้ามาคุณสุชาติไม่ได้ไปกวักมือเรียกเข้ามาอันนี้ต้องให้ความเป็นธรรมคุณสุชาตินะ
ใช่ใช่ใช่ สำหรับเดีย
ในความรู้สึกผมนะ
เออเดียเห็นด้วย
เพราะแกมีอำนาจในการไปดึงเงินดึงวัคซีนอะไรของแกมาอย่างน้อยแกทำงาน
ใช่ ทำงานเดียเห็นด้วยกับอาจารย์วิโรจน์เลย
แม้ผมไม่ชอบแกเลยนะผมพูดตรงนะทัศนคติหลายอย่างแกมีปัญหา
เดียยังคิดว่าท่านสุชาติไม่น่า
แกไฟตลอดนะ
แต่
โดน
ไฟกับคุณอนุทินอ่ะ
ทำงานนะครับ แต่ถามว่าอีกเยอะแยะเลยที่ไม่ทำงานอ่ะคุณปล่อยไปได้ไง
แล้วการตอบคำถามของคุณท่านสุชาติคือตอบดีตอบเคลียร์ในเรื่องการทำงานนะเออถึงโอเคอาจจะโดนเรื่องเขาเรียกอะไรอื่นที่อาจารย์พูดแต่ว่ามันเป็นหน้าที่ของความมั่นคงใช่เห็นด้วยเลยยังคิดว่าท่านสุชาติไม่น่าโดนคนอื่นน่าโดนกว่าอีก
อะไรคือตรรกะ อืม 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 จุลินอย่างเงี้ยรอดได้ไง
จุลินน่ะ
จุลินรอดได้ยังไง
เออ
แต่คุณจุรินทร์
เฮงซวยที่สุดแล้ว
อืม
ค่ะไม่เล่นคุณจุรินทร์แต่ไปที่คุณเฉลิมชัยนะ
เอ้ ล่าสุดออกมาเรื่องมาหึ่มเรื่องอะไรนะเรื่อง ATK ใช่ไหม ATK
อ๋อตรวจสอบราคา
ว่าอย่าแบบว่าอย่าขายเกินราคากล้าพูด <laughs> ถุงมือยาง
คือตอนนี้นะครับคือโควิดเนี่ยมันมีผลกระทบทางเศรษฐกิจเยอะมาก
ค่ะ
อืม
นะฮะ สิ่งหนึ่งซึ่งผมคิดว่าต้องแบกรับภาระหนักนอกเหนือจากเรื่องสาธารณสุขแล้วเนี่ยมันเป็นเรื่องเศรษฐกิจจริงๆคือคุณต้อง exhaust ทุกหนทางใช้กลไกในทุกวิถีทางนะครับในการที่จะเชื่อมความสัมพันธ์ให้ประเทศเนี่ยมันมีรายได้
อืมอืม
ใช่ไหมฮะแล้วผมคิดว่าการใช้รัฐมนตรีว่าการกระทรวง พาณิชย์เนี่ยไปพูดคุยเจรจากับบรรดาบริษัทวัคซีนต่างๆมันยังทำได้เลยมันอยู่ในขอบเขตของอำนาจ
ค่ะ อื
ถูกไหมฮะอันนี้พอใจมากเลยทุกคนยึดอำนาจไปก็รับเงินเดือนชิลไปปล่อยรถพุ่มพวงเป็นรายวันเนี่ย มีไว้ทำอะไรฮะ
คือ แถมนะโดนยึดอำนาจไปแล้วใช่ไหมคะแต่เรื่องที่อยู่ในอำนาจก็ไม่ได้จัดการให้มันดี
ก็ไม่ทำก็ไม่ทำ
คือแทนที่จะทำเรื่องที่มีอยู่กระปิดกระป้อยเนี่ยทำให้มันดีไม่ทำ
ไม่มีปากเสียงเลยเขาปิดห้างเขาปิดการทำมาหากินซึ่งมันเป็นผลกระทบต่อการ
อืม
ใช่
ทำงานของกระทรวงตัวเองทั้งนั้นไปหดหัวอยู่ตรงไหนวะ
งงมากเลยกระทรวงพาณิชย์แทบไม่มีบทบาท
เจรจาการค้าก็ได้เนอะเอาสิทธิประโยชน์เอาอะไรมาทำช่วงนี้ไม่ทำเลย
ใช่ฮะ ก็ต้องทำการ ทำข้อตกลงการค้าเนี่ยเป็นยังไงตอนนี้งานวิจัยเริ่มออกมาเรื่อยๆเนี่ย
ค่ะอาจารย์
ที่ประเทศไทยถอยหลังอยู่ตรงนี้เพราะว่าตลอด10กว่าปีที่เกือบ10ปีที่ผ่านมาคุณไม่ขยับเรื่องข้อตกลงการค้าเสรีใดๆซึ่งคสช.เข้าใจได้นะครับเพราะไม่มีใครเขาคบค้าคุณ
อืม อืม
แต่ไอ้ 2ปีที่ผ่านมาเนี่ยรัฐมนตรีที่เกี่ยวข้องเนี่ย
อืม
ทำอะไรอยู่
อืม
ในระดับเจ้าหน้าที่ผมรู้มีความพยายามอย่างหนักมากเลยนะครับเขาพยายามไปคุยนอกรอบไปนู่นไปนี่อยู่ตลอดเวลาแต่ถามว่าตัวหัวมันไม่ขยับเพราะไม่มีความรู้ความเข้าใจในเรื่องที่ตัวเองทำอยู่เลยทำได้อย่างเดียวรถพุ่มพวงผลไม้ส่งออกไปปิดคอนเทนเนอร์กูทำอยู่2อย่าง
อืม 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 อืม
เสาร์อาทิตย์กูก็ไปแจกอะไรก็ไม่รู้
อืม
หาเสียงให้พรรค
อาจารย์
อะไรอ่ะมันคืออะไรฮะ
อาจารย์เขาสามารถทำได้ไหมคะในส่วนของเขาถ้าเกิดในการที่เขาจะเรียกผู้ประกอบการ ด้านต่างๆมาคุยว่าประสบปัญหาอะไร คือโอเคอาจจะไม่ได้ขึ้นตรงกับสบคนะแต่ทำในนามในส่วนของกระทรวงพาณิชย์อะ
ใช่ฮะ
เรียกมาคุยว่าต้องการอะไรแล้วก็ทำรายงานไปให้นายกอย่างเงี้ยเขาสามารถทำได้เหมือนกันใช่ไหม
ผมว่าทำได้
เออ
นายกเองก็เอาอำนาจให้สบสเนี่ยอันนี้มันเกินไปหรือเปล่าทั้งที่มันมีรัฐมนตรีที่ดูแลเรื่องพวกนี้อยู่และถ้าคุณจุรินทร์ไปรวบรวมเสียงรวบรวมอะไรต่างๆมีมาตรการที่ดี
อืม อืม อืมอืม
และส่งกลับเข้าไปเนี่ยผมคิดว่ามันก็มีน้ำหนักเพราะสุดท้ายเรื่องทั้งหมดมันวิ่งต้องมาวิ่งที่ครม.
อืม อืม นะ ใช่ใช่ใช่
ถูกไหม คือคุณก็ต้องบีบพลเอกประยุทธ์ให้ทำงานด้วยไม่ใช่ปล่อยเกียร์ว่างละทีเนี้ย
ค่ะ คือเอาความเดือดร้อนไปให้คุณประยุทธ์ดูหน่อยเพราะคุณเป็นรัฐมนตรีพาณิชย์คุณถือว่าเป็นคนใกล้ตัวพลเอกประยุทธ์แล้วเพราะฉะนั้นอ่ะในเมื่อคุณพลเอกประยุทธ์ไม่ยอมใส่
ปล่อยประยุทธ์ทำไป ใช่ฮะ
PPE ลงมาเดินดูอ่ะ
อืม
คุณก็อัญเชิญขึ้นไปให้ดูหน่อย
นะฮะ
คือจริงๆถ้าเดียนะแกนนำม็อบนะ เอาเนี่ยฝากวงล้อแล้วบอกว่าไม่
ข้อเสนอจากในม็อบมาเลย
เอาอยากเอาฝากชุด PPE ไปให้พลเอกประยุทธ์หน่อยแล้วให้ตำรวจเอาไปให้ก็ได้อยากให้พลเอกประยุทธ์ใส่ PPE ออกมาดูความเดือดร้อนประชาชนบ้าง
นะฮะ
อืม
คือตลกมากอะแล้วขอโทษนะตอนเป็นฝ่ายค้านอะพี่แบบ
เออ
วิพากษ์วิจารณ์เก่งมากคุณไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ไม่
อืม
ถึงเวลาตัวเองขอโทษมันหมดน้ำยาจริงๆทำอะไรไม่ได้จริงๆ
อืม อืม
ค่ะงั้นเป็นว่าเรารอดูแล้วกันว่าเขาจะอภิปรายไม่ไว้วางใจออกมาในทิศทางใดแต่ว่าที่แน่ๆก่อนหน้านี้ที่เรากังวลเรื่องการนิรโทษกรรมบุคลากรทางการแพทย์ด่านหน้าอันนั้นเราไม่วอรี่นะคะแต่ว่าเรากังวลว่าจะไปรวมถึงคณะผู้จัดหาวัคซีนด้วยล่าสุดวันนี้ที่ประชุมครม.เห็นชอบในหลักการนะคะพรบโรคติดต่อแก้ไขเพิ่มเติมตามที่กระทรวงสาธารณสุขเสนอ เป็นการแก้ไขเพิ่มเติมพรบโรคติดต่อค่ะกำหนดให้มีมาตรการที่จำเป็นและมีประสิทธิภาพในการป้องกันระงับควบคุมหรือขจัดโรคติดต่อที่มีการระบาดในกรณีปกติและในกรณีที่มีความรุนแรงหรือให้ยุติหรือบรรเทาโดยเร็วเขาเพิ่มหมวดเกี่ยวกับการจัดการสถานการณ์ฉุกเฉินด้านสาธารณสุขค่ะเพื่อแยกการจัดการโรคติดต่อในสถานการณ์ปกติออกจากโรคติดต่ออันตรายร้ายแรงที่มีลักษณะของการเป็นโรคอุบัติใหม่โรคติดต่ออุบัติซ้ำที่อาจก่อกระทบต่อความสงบเรียบร้อยของประชาชนหรือความมั่นคงของรัฐเพื่อให้สาระของกฎหมายมีความสอดคล้องกับการดำเนินการด้านสาธารณสุขในภาวะฉุกเฉินโรคระบาดมากยิ่งขึ้นและต่อไปก็จะไม่ต้องประกาศใช้พรกฉุกเฉิน แล้วก็ครม.ก็เห็นชอบนะคะโดยให้คณะกรรมการกฤษฎีกาไปพิจารณาปรับปรุงในรายละเอียดต่อไปโดยหามาตรการคุ้มครองบุคลากรทางสาธารณสุขด่านหน้าและอาสาสมัครที่ทำงานไปตามปกติก็เรียกได้ว่าขั้นตอนนี้เป็นขั้นตอนที่
เดี๋ยว ผมขอตั้งคำถามง่ายๆนะ
ให้กฤษฎีกาไปดูค่ะ
ตั้ง <coughs> คำถามง่ายๆว่า คุณจะนิรโทษทำไมถ้ามันมีหมอที่ปล่อยปละละเลยแล้วมันจะรอดพ้นไปด้วยทั้งๆที่ในกฎหมายปกติหมอเขามี immunity อยู่แล้ว
ค่ะ
แต่มันก็มีช่องว่างตรงที่ว่าถ้าคุณปล่อยปละละเลย คุณก็ต้องรับการตรวจสอบและดำเนินการถามว่าตรงนั้นมันเป็นปัญหาตรงไหนทำไมต้องมีพรบตรงนี้
อืม อืม
ออกมาล้างผิด ออกมาก็เรียกว่านิรโทษกรรมให้คนกลุ่มนี้ด้วย
อืม เรียนโทษกรรม อืม
แปลว่ามันมีอะไรทำผิดใช่ไหมแล้วคุณยืนยันว่าไม่รวมถึงนโยบายขอให้เป็นแบบนั้นจริงนะฮะ ทั้งที่ผมว่าไอ้พวกที่ออกนโยบายเนี่ยผมว่าหลายคนนี้ต้องติดคุกนะครับ
คือเดียวว่าการมีปัญหาเรื่องเนี้ยมันไม่อย่างที่บอกคนที่อย่างที่พูดกันว่าคนไม่ได้มีปัญหากับบุคลากรด่านหน้าแต่เขามีปัญหากับพวกผู้บริหาร
อืม
ที่ไม่สามารถหาวัคซีนมาได้แล้วก็รวมถึงการบริหารจัดการในการรักษาถูกไหมคะแต่ว่าการที่เราไปโรงพยาบาลแล้วแพทย์ต้องบอกว่าเตียงไม่พอหรือไม่สามารถรับรักษาได้เนี่ยเดียวว่าเรื่องนี้มันเป็นสิ่งที่คนเข้าใจ
อืม
การบริหารงานผิดการรักษาผิดพลาดการวินิจฉัยโรคผิดพลาดและแพทย์โดนฟ้อง
อันนี้นิรโทษไม่ได้
อันนั้นก็อันนั้น มันเรียกโทษไม่ได้แถมว่ามันก็เป็นเรื่องที่แพทย์ผู้นั้นๆจะต้องไปพิสูจน์ความบริสุทธิ์หรือพิสูจน์ความถูกต้องของตัวเองนึกออกไหม
ใช่ฮะ
เพราะฉะนั้นเนี่ยอันเนี้ยเดียวว่ามันไม่มีข้ออ้างที่จะไปอ้างได้ว่าเป็นการนิรโทษเพื่อปกป้องแพทย์ด่านหน้า
อืม
เพราะว่าแต่ละคนเนี่ยเดียวว่าเขามีกฎหมายที่จะคุ้มครองการกระทำของเขาอยู่แล้ว
อืม
ค่ะ
คราวนี้ก็เลย ก็เดี๋ยวต้องดูกันไปเนอะมันถึงไม่ยอมผ่านสภาไงให้ออกเป็นพระราชกำหนดแทนเพราะ
ค่ะ
อืม
ว่ามันไม่แทบจะไม่ต้องมีการถกเถียงอะไรกันเลยออกเป็นพรกเนี่ยแหละดีสุดถ้าเกิดออกผ่านสภาต้องไม่ออกเป็นพรบเนี่ยมันก็เสียเวลาแล้วก็โอกาสที่จะไม่ผ่านโอกาสที่จะมีการถกเถียงกันในสังคมวงกว้างก็คือสูง
มีสูง ใช่ซึ่งทางจริงๆแล้วทางด้านของรองโฆษกรัฐบาลเขายืนยันว่ามันไม่ใช่การนิรโทษกรรมแต่ว่าแล้วก็ไม่เกี่ยวกับผู้บริหารวัคซีนนะคะเดี๋ยวคงมีรายละเอียดออกมาให้เราได้ติดตามกันต่อไปนะคะหลังจากคณะกรรมการกฤษฎีกาพิจารณาแล้วทีนี้เรื่องของการสั่งซื้อซิโนแวค
แม่คือผมว่ามันต้องหยุดเรื่องนี้ตั้งแต่ตอนนี้กฤษฎีกาเขาก็ดูตามความประสงค์ของไอ้นี่แหละฮะ
ค่ะ ข้อเสนอ
อืม
ของตัวรัฐบาลถูกไหมเป็นหลักอยู่แล้ว
ของกมค่ะ
แต่ถามว่าเนี่ยคุณทำไปทำไมไอ้ทั้งหมดเนี่ย
นี่เรามีโอกาสจะหยุดยับยั้งมันได้ไหมคะคือตอนนี้เดียไม่เห็นใครจะได้ประโยชน์เลยนะถ้าเกิดมองไปไอ้พระราชกำหนดอันเนี้ยดีๆอาจารย์มัน
ผมพูดตรงไอ้พวกที่ออกนโยบายพวกอาจารย์หมอเนี่ยแหละได้ประโยชน์
อืม
และผมคิดว่ามันสอดไส้เข้าไปแน่นอน
อืม
ถูกไหม
อืม
อันนี้มันชัดเจน
เพราะว่าคนก็ตั้งคำถามว่าผ่านพรบโรคติดต่อแต่ว่าสอดไส้เรื่องการนิรโทษกรรมเข้าไป
ค่ะ